รายนามผู้แสดง เด็กหญิงแสงระวีรุ่งรัตน์ เด็กหญิงสุกัญญาประทีปทอง เด็กหญิงธีราพรเจริญรูป เด็กหญิงสุธารัตน์แสงสิน เด็กหญิงรัตนาพรเพชรมิตร เด็กชายหงเฮง เด็กชายนิวัฒน์ยานโช เด็กชายสุวรรณบุญช่วย เด็กชายปริญญาปัญญาสิริ เด็กชายเปาสุริยา เด็กชายชำนาญสังวาน เด็กชายจีรยุทธเกตแก้ว เด็กหญิงโปทร เด็กชายประกรณ์ศรีวิสุทธิ์ เด็กชายวิทวัฒน์มีเพียร เด็กชายสุธีสิริเกษร เด็กชายอาทิตย์มูลเพน เด็กหญิงนิตยาสังทอง และเด็กหญิงเพชรรัตน์สังทองค่ะ
ข้าพระพุทธเจ้า เด็กหญิง ข้าพระพุทธเจ้า เด็กหญิงกิมินหินขาว ขออัญเชิญพระราชดำรัส ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง จากวารสารชัยพัฒนา เพื่อให้ประชาชนชาวคลองใหญ่ ทุกคนได้รู้และนำไปใช้ในแนวทางในการดำรงชีวิตอย่างมั่นคง และปลอดภัย ความว่า เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงไว้ ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มซะด้วยซ้ำไป 64 ปี มหาราช ฉัตรปกเกล้า ไทยทุกเผ่า ร้อยรัก สมัครสมาน ทศพิธ ราชธรรม น้อมนำการ พระทรงงานยอดยิ่ง มิ่งเมืองไทย เป็นแบบอย่างทางถูกให้ลูกหลาน ก่อเกิดการงานหลักจากพิสัย ให้รักน้ำรักดินคู่ถิ่นไทย นามพระไทยมหาราชของชาติไทย เศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงชีวิต ทรงอุทิศเวลาเงินตราให้ พระตรากตรำทำเองจากจิตใจ ต้องการให้ เห็นจริงทุกสิ่งงาน ความสำเร็จเสร็จสม อารมณ์หวัง เสริมพลังสร้างความคิดลิขิตขาน พระทรงชัยไตร่ตรองมองเหตุการณ์ เพื่อลูกหลานรุ่งเรืองเมืองไทยงาม
พ่อคือผู้คิด และผู้สร้างสรรค์ หลักนำใจ เพื่อใช้ชีวิต ให้เรารู้พอเพียงให้เรารู้ถูกผิด ตามเส้นทางชีวิตของพ่อ เส้นทางเดินนี้ที่พ่อก้าวไป พ่อกลุยทางไว้ให้กับเรา ตามรอยพ่อนำไป จะพ้นทุกข์บรรเทา ตามรอยพ่อเถิดเราจะได้ ดี รอยทางที่พ่อสร้างไว้ ดังคำสอนให้เราได้รู้ ถ้าทุกคน รวมใจไว้แล้วพลัง จะยิ่งใหญ่ ใครก็ตามจะมาแยกเราไม่มี รอยทางที่พ่อสร้างสรรค์ มุ่งสู่ฝันคืนวันสดใส บ้านของเราจะร่มเย็นและมั่นคงเสมอไป ต่างคนจงรู้พอเพียงต่างคนเพียงเข้าใจ จะสุขกายและใจจนเพียงพอ เส้นทางเดินนี้ ที่ ก็ก้าวไป พ่อกลุยทางไว้ให้กับเรา ตามรอยพ่อนำไป จะพ้นทุกข์บรรเทา ตามรอยพ่อเถิดเราจะได้ ดี รอยทางที่พ่อสร้างไว้ ดังคำสอนให้เราได้รู้ ถ้าทุกคน รวมใจไว้แล้วพลัง จะยิ่งใหญ่ ใครก็ตามจะมาแยกเราไม่มี รอยทางที่พ่อสร้างสรรค์ มุ่งสู่ฝัน คืนวันสดใส บ้านของเราจะร่มเย็นและมั่นคงเสมอ ไป ต่างคนจงรู้พอเพียงต่างคนเพียงเข้าใจ จะสุขกายและใจจนเพียงพอ ถ้าทุกคน รวมใจไว้แล้วพลัง จะยิ่งใหญ่ ก้าวตามรอยพ่อไป คือความสุข
เฉลิมพระบารมี สถิตฟ้า เฉลิมล่าสากล ชนกล่าวขวัญ เฉลิมบุญ หนุนนำ ล้วนสำคัญ ราษฎรยึดมั่น ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะครูและนักเรียน โรงเรียนอนุบาลวัดคลองใหญ่ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับชุดการแสดงตามรอยพ่อ
โอ้โห ฟังเพลงนี้แล้วพวก